เราไปดูปริมาณน้ำฝนกันบ้างนะครับกับโฆษกสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับท่านบุญสมชนพิทักษ์วงศ์นะครับจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
ครับ มีตัวเลขน้ำไหมครับถึงเช้านี้ครับท่านครับที่ได้รับอิทธิพลจากคัมปาซุเนี่ยครับท่านครับว่าลงในพื้นที่ไหนมากเป็นพิเศษครับ
ก็อย่างที่ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านได้ เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ คือวันนี้เมื่อเช้านี้นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประเมินปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนนะครับโดยเฉพาะเขื่อนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่เราคาดการณ์ว่าพายุฮัมปาสุจะเข้าไปสลายตัวบริเวณตรงนั้นนะครับ สรุปแล้วนะครับเราได้น้ำมาประมาณเกือบ60 ล้านใน4เขื่อนหลัก4เขื่อนใหญ่นะครับ
ครับ
เราได้มาที่สิริกิติ์18 ล้าน นะครับเราได้ที่ลำปาวที่ผมเรียนไปเมื่อวานว่าน้ำมันยังน้อยอยู่เนี่ยเราได้มา 32 ล้านโดยประมาณเราได้ที่ห้วยหลวงประมาณ5
ครับ ครับ
แสนนะครับน้อยมากแล้วก็ได้ที่น้ำอูนประมาณ8 ล้านนะครับรวมๆแล้วเราได้มา60
ครับ
ล้านซึ่งก็น้อยกว่าที่เราคาดไว้นะครับคือถ้ามาแนวนั้นแล้วไม่สลายตัวเร็วไม่โดนความกดอากาศสูงกดไปจนหมดเนี่ยเราก็น่าจะได้มากกว่านี้ซึ่งอันนี้ช่วยนะฮะเป็นประโยชน์มากเพราะอย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อวานคือบริเวณเนี้ย เขื่อนต่างๆมีน้ำน้อยอยู่แล้วก็ไม่ ได้มีปัญหาเรื่องพื้นที่ประสบอุทกภัยแต่ประการใดครับ
ครับก็แทบจะไม่มีผลที่ทำให้เกิดความเสียหายใดๆน่าจะเป็นประโยชน์โดยตรงนะครับท่านถ้าอย่างนั้นนะครับสำหรับ
ใช่ครับทาง
คัมปาซุเนี่ยครับ
ใช่ครับทางอีสานตอนบนแล้วก็ทางภาคเหนือนะครับทางฝั่งตะวันออกทางเขื่อนสิริกิติ์ทางจังหวัดน่านนะครับก็ไม่มีผลกระทบในเรื่องของอุทกภัยแต่เป็นประโยชน์โดยตรงแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ท่านอธิบดีกรมอุตุได้เรียนนะครับว่าร่องความกดอากาศต่ำมันดึงร่องความกดอากาศต่ำแล้วลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาเนี่ยเมื่อวานนี้ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติโดยท่านพลเอกประวิตร
ครับ
วงษ์สุวรรณท่านก็ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติท่านก็ได้ให้กนช.นะครับแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานต่างๆให้เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ในภาคกลาง นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าง กระเจียวนะครับ อ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์นะครับขุนด่านปราการชลนะครับนฤบดินทร์นะครับทางนี้ครับเราแจ้งเตือนไปแล้วว่าให้เตรียมการเรื่องการระบายน้ำให้เหมาะสมกับพื้นที่ท้ายน้ำที่จะรับได้นะครับเมื่อคืนก็มีข่าวว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลก็มีการระบายน้ำเพิ่มเพราะตัวของขุนด่านเองตอนนี้น้ำก็เต็มนะครับ97 98% แล้วก็มีการพร่องน้ำออกมาบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีการแจ้งเตือนตลอดเวลานะครับมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาแล้วก็การระบายเนี่ยจะไม่ให้กระทบต่อท้ายน้ำแน่นอนครับ
อืมดังนั้นตามลุ่มน้ำชีซะหน่อยครับท่านครับถึงตอนนี้ลุ่มน้ำชีเป็นไงบ้างครับท่านครับไปถึงไหนแล้วครับ
คือตอนนี้นะในลุ่มน้ำชีนะครับการเดินทางเข้ามาถึงตัวจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเต็ม เต็มที่แล้วหมายถึงว่าพีคมันเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คาดการณ์ว่าจะไป ถึงยโสธรในอีกสัก2 วันนะครับทีนี้ อยากเรียนข่าวดีให้พี่น้องยโสธรนิดนึงครับว่า จากเดิมที่เราคาดการณ์ว่ามันจะมีการล้นตลิ่งที่ยโสธรนะครับแล้วก็ที่อุบลราชธานีในช่วง2 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยปรากฏว่าน้ำ ในแม่น้ำชีซึ่งเราได้ทราบข่าวไปแล้วว่ามันออกไปทางทุ่งค่อนข้างจะเยอะเนื่องจากมีคันพนังขาดบ้างนะครับในที่ลุ่มต่ำของอำเภอจังหารบ้างเนี่ยทำให้มวลน้ำก้อนใหญ่เนี่ยที่จะผ่านเข้ายโสธรเนี่ยลดยอดลงนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะล้นตลิ่งที่ยโสธรไม่มากนัก แล้วก็คาดหวังว่าที่อุบลที่เราประเมินไว้เนี่ยก็จะไม่ล้นตลิ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนิดนึงครับ
มวลน้ำจะไปถึง อุบลนี้ตามกำหนดเดิมไหมครับประมาณสัก13 14เอ้ยไม่ใช่สิครับตอนนี้ประมาณเท่าไหร่15
ก็
16
23 24ครับที่อุบล
23 24
ครับครับก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่ายอดน้ำจะลดลงครับ
ครับแม่น้ำมูลมีผลกระทบอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านครับ
แม่น้ำมูลก็ตอนนี้ระดับน้ำของแม่น้ำมูลก็จะยังอยู่ที่ สตึกนะครับบุรีรัมย์แล้วก็ที่ท่าตูมสุรินทร์ตรงนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าลักษณะของแม่น้ำมูลบริเวณนี้มันมีที่ราบลุ่มที่ลุ่มต่ำที่บุกที่ทางนะครับก็จะคอยรับน้ำอยู่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ
อืม
แนวทางของกรมชลประทานซึ่งได้รับการทำงานร่วมกับทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยก็มีการเร่งระบายน้ำที่แม่น้ำมูลอย่างตลอดเวลานะครับที่ระดับน้ำโขง
ครับ
ที่โขงเจียมนะครับต่ำกว่าแม่น้ำมูลหลายเมตรมากน้ำไหลเร็วมากครับอันนี้ก็เป็นข้อดีประการหนึ่งที่ทำให้การระบายน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยไปได้เร็ว
ครับ
มันก็ทำให้ยอดน้ำที่จะไปสูงขึ้นที่เมืองอุบลราชธานีที่สถานี M7 เนี่ยก็ลดต่ำลงด้วยความพยายามในการทำงานของทุกหน่วยงานซึ่งวันนี้
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์นะครับท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับ
ท่านโฆษกท่านงั้นเนี่ยถ้าเราดูว่าเอาละคำปาซุมันก็หมดฤทธิ์แล้วก็ไม่ได้เติมน้ำอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมันก็เหลือมวลน้ำของเตี้ยนหมู่ที่กำลังเคลื่อนตัวไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูจากทิศทางที่ท่านอธิบดีพยากรณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเหนือภาคเหนือนะครับแล้วก็รวมถึงอีสานบางส่วนฝนก็น่าจะลดลงและจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยแทนที่เราจะปล่อยน้ำลงแม่น้ำโขง คิดถึงการเก็บแทนไหมครับท่านครับตอนนี้ครับ
คือผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่า ฝนมันตกวันนี้นะครับแต่ว่าน้ำที่ไหลลงเขื่อนเนี่ยมันต้องใช้เวลารวบรวมตัวและไหลลงเขื่อนเนี่ยหลายวันมากนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเราคำนึงถึงเรื่องการเก็บกักน้ำแน่นอนครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้เนี่ยเมื่อวันก่อนก็มีการลดการระบายลงจาก15ล้านเหลือ10ล้านแล้วหนึ่งก็คือจะลดผลกระทบสองก็เพื่อเก็บกักน้ำด้วยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราคาดการณ์ไป7
ครับ
วันล่วงหน้าเขื่อนอุบลรัตน์ก็ยังมีปริมาณน้ำไหลเข้าหมดอิทธิพลของพายุแล้วนะครับแต่ฝนที่มันตกในพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งมันค่อนข้างจะใหญ่มากในขนาดพื้นที่รับน้ำเป็น เป็นหมื่นตารางกิโลเมตรนะครับมันใหญ่มากไปจนถึงจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดชัยภูมินะครับพื้นที่รับน้ำมันต้องไหลมารวมที่เขื่อนอุบลรัตน์อันนี้เราก็คาดการณ์ว่าน้ำจะเต็มเขื่อน
อืม
เรา
ครับ
ก็บริหารแบบนี้ครับว่าเราคาดการณ์7วันล่วงหน้าว่าจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนเท่าไหร่จากอิทธิพลของฝนที่ตกแล้วเราก็จะระบายเท่าไหร่นะครับระบายให้น้อยที่สุดเพื่อให้มันเก็บกักได้เต็มอ่างพอดี
ครับ
นะครับแล้งเราจะได้มีน้ำใช้อย่างเงี้ยเราคำนวณอย่างนี้ล่วงหน้าทุกวันครับคือไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ว่าเราดูฝนจะตกอย่างเดียวนะครับตกวันนี้น้ำอีก 7วันมันก็ไหลเข้าเราคำนวณทุกวันครับคาดการณ์ล่วงหน้าทุกวันแล้วก็ปรับการระบายให้สอดคล้องกับน้ำที่ไหลเข้านะครับแล้วก็ดูปริมาณเก็บกักโดยคาดการณ์ว่ามันจะเก็บเต็มพอดีเมื่อสิ้นฤดูฝนครับ
อืม ครับ อันนี้ทั้งเก็บทั้งปล่อยนะครับ
อืม ค่ะ กรณีที่มีการคาดการณ์คือตอนนี้คือกรณีที่ฝนไม่เติมลงมาเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดกรณีที่มีฝนลงมาเติมเพิ่มอะคะเรามีแผนระยะยาวในการ
ก็
ดำเนินการอย่างไร
คือในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยครับกราบเรียนนะครับว่าเราต้องบริหารทุกวันในช่วงฤดูฝนใช่ไหมครับคือเราไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าจากโมเดลต่างๆที่คาดการณ์เนี่ยเราคาดว่าวันที่17 18เนี่ยไม่มีฝนแล้ว นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าอิทธิพลของภูมิอากาศหรือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกมันเปลี่ยนยังไง
ค่ะ
มันอาจจะมี
ครับ
ใช่ไหมครับความกดอากาศสูงอาจจะถอยร่นไปอีกก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ไม่มีใครคาดได้แน่นอนแต่ว่าโมเดล
ครับ
ที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่กรมอุตุนิยมวิทยามีเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าไม่มีพอไม่มีปั๊บเราก็เก็บแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้โมเดลออกมาใหม่ว่ามีปั๊บเราก็ปรับการระบายใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับเราก็จะคาดการณ์อย่างนี้ครับทุกวันทำทุกวันนะครับแล้วก็ปรับแผนการระบายให้เหมาะสมครับผม
ครับ ครับดูที่จันทบุรีตราดครับท่านครับเพราะว่าดูแผนที่อากาศถึงเช้านี้ก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงที่ฝนจะตกหนักถึงหนักมากเนี่ยนะครับท่านครับเป็นไงครับล่าสุดนี้ครับ
ก็ตอนนี้นะครับสภาพพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีที่เราติดตามสถานการณ์จาก จังหวัดนะครับจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับสถานการณ์น้ำที่จันทบุรีเนี่ยลดลงหมดแล้วยกเว้นในที่ลุ่มต่ำเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีเครื่องถังซึ่งหน่วยงานก็ไปสูบออกละ สองก็คือว่ายอดน้ำที่มาจากอำเภอมะขามจากตอนบนที่ตกหนักเมื่อ2 วันก่อนนะครับตอนนี้ยอดน้ำมันผ่านไปแล้วโดยที่ทางหน่วยงานร่วมกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติลงพื้นที่ไปเมื่อวานแล้วก็ใช้คลองภักดีลำไพนะครับซึ่งเป็นคลองในเป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับอันนี้ก็ผันน้ำออกทะเลแล้วตอนนี้ระดับน้ำที่แม่น้ำจันทบุรีก็ไม่ล้นตลิ่งแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีพื้นที่ว่างถ้าสมมุติว่าตอนนี้เราคาดการณ์ว่าตกหนักก็จะมีพื้นที่ว่างพอที่จะรองรับน้ำได้แล้วก็หน่วยงานก็มีการแจ้งเตือนตลอดเวลาให้กับประชาชนอย่าเพิ่งวางใจนะครับในส่วนที่ยกของที่สูงไว้ก็ยังคงอยู่นะครับยังไม่ให้ลงนะครับอันนี้ก็มีการแจ้งเตือนแล้วก็ทำงานทุกวันครับ
ครับ เพราะว่าจันทบุรียังอยู่ในแนวร่องมรสุมที่ยังเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่นะครับ
ใช่ครับเรามีแจ้ง
ไป
ครับผม
ครับไปเจ้าพระยาครับท่านครับตอนนี้เจ้าพระยาป่าสักเป็นไงครับการปล่อยน้ำครับ
เจ้าพระยานะครับเอามาที่เขื่อนป่าสักก่อนแล้วกันครับเขื่อนป่าสักก็ยังอยู่ในแนวร่องมรสุมกับลมตะวันตกที่จะมีฝนตกได้ในวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับอีก2วันซึ่งเขื่อนป่าสักก็มีการปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น300ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ประมาณสัก 40% ของลำน้ำเท่านั้นซึ่งลำน้ำสามารถรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการน้ำรายวันนะครับจากการคาดการณ์ภูมิอากาศในการไหลของน้ำเข้าอ่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วเราทำทุกอ่างเลยครับทั่วประเทศไทยครับอันนี้ก็มีการปรับให้เหมาะสม ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้นะครับ เอาไปที่สถานีบางไทรเลยแล้วกันนะครับบางไทรก็คือจุดที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครเลยนะครับบางไทรวันนี้มีระดับน้ำเมื่อ6 โมงเช้าเนี่ย 2,644 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ควบคุมแล้วถ้า
ครับ
2,500 ก็เราก็ควบคุมได้ง่ายเลยนะครับสูงสุดมัน 3,500 นะครับอันนี้ต่ำกว่าเกือบ 1,000 ลูกบาศก์เมตรอันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอน
ครับ
ส่วนระดับน้ำที่ หน้าระดับน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองทัพเรือนะครับวันนี้แค่ 0.54 เพราะอยู่ในช่วงที่ น้ำทะเลยังไม่ได้หนุนสูงนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ 16 17 18 ก็จะอยู่ในช่วงขาขึ้นของน้ำทะเลนะครับที่คาดการณ์ว่าจะขึ้นสูงแต่ก็ไม่มากนักนะครับซึ่งแนวทางการป้องกันก็หน่วยงานก็เตรียมเฝ้าระวังทุกวันคือเราจะติดตามสถานการณ์อย่างนี้ทุกวันครับว่าวันนี้น้ำทะเลลดต่ำลงการระบายน้ำดีขึ้นนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้จนถึงวันที่
อืม
18 19 น้ำทะเลจะหนุนสูงขึ้นนะครับจากการพยากรณ์ของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรืออันนี้ก็หน่วยงานก็เฝ้าระวังทุกวัน
ครับ ครับ มีพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักนิดหนึ่งครับท่านครับเพราะว่าที่ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดเนี่ยทั้งบ้านเรือนราษฎรกุฏิพระสงฆ์นะครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ปรากฏว่าบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำพอพร่องน้ำพอน้ำลดการพอลดลงบอกก็บอกลดลงไปเมตรหนึ่งเนี่ยนะลดคือน้ำลดลงเร็ว คือเร็วแทนจะดีปรากฏบ้านริมฝั่งแม่น้ำทรุดพังลงแม่น้ำไปเลย <laughs> นี่ต้องยังไงครับท่านครับต้องประเมินทบทวนกันอะไรบ้างไหมครับ
ก็อันนี้มันก็เป็นประเด็นนะครับว่า ในการที่ลดลงของแม่น้ำเจ้าพระยาคือมันจะดึงน้ำกันนะครับท่าน
ครับ
คุณถนอมครับหมายถึงว่าถ้าเจ้าพระยาเราลงเร็วสถานการณ์ในกรุงเทพในภาพรวมมันดีนะครับมันดีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาลดต่ำลงมันก็ไปดึงแม่น้ำป่าสักลงมาด้วยถูกไหมครับเพราะแม่น้ำป่าสักเป็นสาขาที่ไหลลงแล้วก็ประกอบกับเขื่อนป่าสักเองก็ลดการระบายสูงสุดจาก
อืมใช่ครับ
1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยเหลือ300เห็นไหมมันลดลงไปตั้ง เกือบ900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำในแม่น้ำป่าสักลดลงซึ่งมันก็บรรเทาเรื่องผลกระทบทางด้านอุทกภัยให้กับพื้นที่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสระบุรีนะครับทั้งหมดอาจจะถึงลพบุรีแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เรากังวลก็คือว่าเนี่ยครับการเกิดตลิ่งทรุด
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็มีการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนกันไปอันนี้ก็ต้องเข้าไปแก้ไขครับหน่วยงานก็คือปภ.นะครับกรมชลประทานก็เข้าไปติดตามแก้ไขเพื่อเตรียมการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบเหตุพวกนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้มีจุดไหนอย่างไรที่เป็นห่วงอะคะตลิ่งทรุดอะค่ะ
ก็ยังเป็นบริเวณแม่น้ำป่าสักนะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่กราบเรียนเพิ่มเติมก็คือแม่น้ำป่าสักปรับการระบายเพิ่มขึ้นเป็น300นะครับถึง400หรืออาจจะถึง400อันนี้ไม่ได้มีผลกระทบนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไปช่วยยัน นะครับไปช่วยค้ำยัน น้ำในแม่น้ำนะครับให้มี
อืมรักษาระบบนิเวศอ่ะ
คือค้ำยันตลิ่งนะครับ
ครับ
คือน้ำในแม่น้ำถ้ามันสูงขึ้นมากมันก็จะไปยันตลิ่งเพื่อไม่ให้น้ำจากภายนอกนะครับจากนอกคันหรือนอกแม่น้ำเนี่ยไหลซึมลงมา ในขอบตลิ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยนะครับช่วยทางหนึ่งเลยครับว่าถ้าเรายกระดับแม่น้ำป่าสักขึ้นมาอีกสัก
ครับ
2-3 เมตรเนี่ยนะครับน้ำที่มันไหลซึมลงมามันก็จะมีน้ำในแม่น้ำช่วยยันเรานึกถึงน้ำใต้ดินนะครับมันซึมผ่านใต้ดินแล้วเราเข้าสู่แม่น้ำพอมีน้ำในแม่น้ำอยู่ด้วยมันก็จะช่วยยันกันไม่ให้มันทรุดตัวลงเลยครับอันนี้ก็ทางโครงการชลประทานทางโครงการส่งน้ำที่สาป่าสักที่ดูแลป่าสักอยู่ก็ปรับเพิ่มการระบายมันก็จะได้ทั้งสองส่วนคือส่วนหนึ่งคือได้ช่วยควบคุมน้ำในอ่างเก็บน้ำเนื่องจากต้องรับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ช่วยในการบรรเทาพื้นที่ริมแม่น้ำที่จะมีโอกาสที่จะเป็นทรุดครับ
ครับ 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 ถ้าดู น้ำตามทุ่งทั้งตะวันตกตะวันออกของเจ้าพระยาเนี่ยซึ่งก็มีแผนคาดการณ์ว่าภายใน ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับระบบระบายก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ พี่น้องเกษตรกรก็จะได้เริ่มต้นทำอาชีพต่อไปได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นไงครับตามท่าตามทุ่งทั้งสองฝั่งนะครับท่านครับ
ครับตอนนี้คือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มลดลงแล้วนะครับตอนนี้เรา
ครับ
มีตัวเลขสำคัญก็คือว่าน้ำที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจะต้องลดลงถึงประมาณสัก 1,500 ลูกบาศก์เมตรจนถึง700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ระบายท้ายเขื่อน
ครับ
นะครับคือตัวเลขนี้เป็นตัวเลขสำคัญนะครับ700ถึง 1,500 คือมันจะทำให้น้ำที่อยู่ในทุ่ง ไหลลงกลับแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทั้งฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกนะครับถ้าเป็นฝั่งตะวันออกเนี่ยมันก็จะมีการผันน้ำลงแม่น้ำบางปะกงลงอะไรอยู่แล้วนะครับลงมาป่าสักเข้าไปน้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วแต่ฝั่งตะวันออกไอ้ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นทุ่งเจ้าเจ็ดทุ่งบางบานพวกนี้ครับก็จะต้องอาศัยน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาให้ลดต่ำลงในระดับที่เหมาะสมที่น้ำในทุ่งจะสามารถลงได้ซึ่งหน่วยงานเองก็พยายามที่จะอย่างที่กราบเรียนกันทุกวันนะครับว่าเราพยายามควบคุมหรือลดระดับน้ำที่เจ้าพระยาให้ลงให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่น้ำในทุ่งจะได้ไหลกลับเข้ามาได้ครับ
ครับ ครับ จะได้ทำการเกษตรต่อไปได้นะครับนี่ก็คือภาพรวม
อันนี้เปลี่ยน
ครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดนะครับขอบพระคุณนะครับท่านโฆษกครับ
ขอบคุณค่ะโฆษกคะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม